อันนี้เป็นห้องผ่าตัดที่มีเงินบริจาคทั้งหมดเลยครับไม่งบประมาณเลยแม้แต่บาท
ไอ้เมื่อกี้ที่ว่าอยู่ตรงไหนน่ะ
ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับไกล
แล้ว กลับบ้านใส่ชุดนี้ที่บ้านป่ะ คืนนี้ใส่ชุดนี้นอนนะ
เอากราบแต่แม่
มันมีอย่างพิเศษครับตุ้มหู โอ้
อายุเท่าใดเนาะ
โอ้เลข3สวยเลย อายุ31ปี หลวงปู่ทักตุ้มหูสวย หลวงปู่ไปแล้ว วันที่ 12 มีนาคม 2568 นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อันนี้รถของหลวงปู่นะครับจะจอดอยู่ ตรงตึกนี้ อันนี้ทะเบียนรถหลวงปู่ด้านหน้านะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นทะเบียนรถด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทะเบียนรถหลวงปู่ด้านหลัง ครับ ซึ่ง เมื่อวันก่อนผมไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทผมก็ถ่ายไกลๆแล้วผมก็ซูม ดูนะครับท่านผู้ชมนี่ทะเบียนรถของหลวงปู่ เห็นไหมครับ885ตรงใต้885ก็จะมีเลขอยู่นะครับ368นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ เป็นเลข368เมื่อวันที่ ผมไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมก็ซูมนะครับผมก็เห็น แต่ว่ามันถ่ายไม่ชัดวันนี้ผมถ่ายให้เห็นชัดๆเลย368นะครับอยู่ใต้885นะครับ นี่เลยนี่นะครับ อันนี้คือรถของหลวงปู่ ส่วนรถของ องคมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็จอดอยู่นี่ นี่ทะเบียนรถท่านนะครับ เลข3 4ตัวครับ3333อันนี้คือรถของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ มาที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช กุฉินารายณ์ ในวันที่ 12 มีนาคม 2568 ครับ
อันนี้เป็นห้องผ่าตัดที่มีเงินบริจาคทั้งหมดนะครับ10 ล้าน ไม่ได้ใช้งบประมาณเลยแม้แต่บาท
ไอ้เมื่อกี้ที่ที่ว่าอยู่ตรงไหนน่ะ
ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับไกลไปอีกครับห่างไป5 กิโล5 กิโล ขออนุญาตกล่าวรายงานเล็กน้อย
ไม่เปลี่ยนชุดเหรอ อ๋อแล้ว กลับบ้านใส่ชุดนี้ที่บ้านป่ะ คืนนี้ใส่ชุดนี้นอนนะ
หลวงปู่ออกมาแล้วนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทวันที่ 12 มีนาคม 2568 ครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สาธุ
เอากราบสมัย
สาธุ ตุ้มหู หลวงปู่ทัก หลวงปู่ทักตั้งหู มันมีอย่างพิเศษครับตุ้มหู โอ้
อายุใดเนาะ
อายุจักปีครับ ครับ30โอ้3โอ้ เลข3สวยเลย อายุ31ปีหลวงปู่ทักตุ้มหูสวยหลวงปู่ไปแล้วนะครับไปขึ้นรถ หลวงปู่ขึ้นรถแล้วนะครับ
ใกล้สุดเลยนะ
เราไปดูใกล้ๆนะ ไปดูหลวงปู่ขึ้นรถใกล้ๆ
ตัวนะไม่เลือดไม่เลือดเป็นใบไหมเนี่ยครับ ยาดมครับยาดมยาดม ยาดมเป็นเงินของ
หลวงปู่ไปแล้วครับ หลวงปู่ไปแล้ว
ตามแต่ เราหลงจัก มันเป็น อันนั้นอยู่สกลคนเนี้ยมันติดตามไปงานได้งาน